โอ้ย1,000,000%ครับผมไม่ทำหรอกมีที่ผมจะเลี้ยงให้เป็นลูกผมเองแหละถ้าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยงนะ
น้องเขาไหม ไม่เลย ได้เจอน้องบ้างไหมพี่ ไม่เจอเลย
นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ
เราเห็นด้วยตาเลย
ค่ะ อันเขานอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปหาช่วยเขาก็เลยสงสัยคนนี้นะ
เราถึงไม่ได้ไปหาช่วยครับ
มันคันผื่นอยู่ที่ตัวค่ะไปตากแดดนี่มันจะคันร้อนค่ะ
แล้วเราแค้นเขาไหมหรือยังไงไหม
บ่เลยครับอายแท้ๆน้องบ่ได้แค้นนะครับบ่รู้บ่เห็นนะครับ
แล้วเราเคยเล่นกับน้องชมพู่ไหมครับ
บ่
ไม่ได้ทำครับอย่างนี้ ครับ ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้เจอครับเนี่ยครับ ไม่สนิทก็ ผมรู้จักแต่บ้านเขาครับ สนิทกันครับวันนี้
เขาเดินมาโดยปกติไหม
ครับ
มีใครตามเขาไหม
ไม่มีมีแต่พี่สาวเขา
วันที่11เจอน้องชมพู่ไหม
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเลยปกติเล่นกับชมพู่ไหมฮะน้องที่หายไปเนี่ย
ไม่ครับ
มั่นใจขนาดไหน
1000% เลยครับ
มั่นใจที่สุด
ครับ
ปัสสาวะตรวจแบบว่าเส้นผม แล้วก็เล็บมือแล้วก็ ปากที่เอาสำลีม้วนปากแล้วก็ปล่อยกลับมา
ก็คือมีแค่นี้ใช่ไหมพี่
ครับผมมีแค่นี้
ไม่ได้ไปหา มันเป็นชุดอะชุดละบางทีก็150บางทีก็100แบบนี้ ไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าตาเขาก็แก่แล้วไม่ค่อยได้ไปไหน
ก็ใช่ตลอดนะครับไม่มีจะสตาร์ทได้ยังไง
แล้วอย่างกุญแจที่ผมเอาให้พี่ดูเมื่อกี้คิดว่ายังไงครับไม่ใช่ของเราแน่นอนเนาะ
มันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว ถ้ามันอะไรล่ะมันบางทีอาจจะเป็นคนหาของป่าอะไรของเขาหล่นก็เป็นได้มันเป็นไปได้หลายอย่าง ของเราก็อยู่นี่ไง
แต่เราก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่
ไม่รู้ครับ ไม่เคยเห็นครับ
คุ้นไหมครับ
ไม่คุ้นครับ
แต่ปกตินี่ที่บ้านนี่พี่ใช้รถยี่ห้ออะไรนะครับผม
ยามาฮ่าเทล่าครับ
แต่ว่าไม่ใช่ของฮอนด้า
ครับ
ว่ามันเก่าแล้ว แล้วอย่างของลุงเนี่ยก็คือไม่น่าจะเกี่ยวเลยเพราะเป็นเบรกลอยใช่ไหม
ไม่เกี่ยว เพราะว่าไม่เคยถือขึ้นสักที เพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละพวงกุญแจไม่เยอะกันนั้น
ครับอย่างลุงแต่ตอนนี้แกเป็นยังไงบ้างครับแก
ก็เครียดอยู่ค่ะ
คือเขาจะวัยรุ่นเขาจะฮิตนะครับ เขาจะซื้อไปแต่งกันครับ แต่เดี๋ยวนี้มันคือมันมีน้อยแล้ว
หยอดน้ำกรดนะครับ ผมก็ลงไปหยอดช่วยแม่ ขึ้นมาก็ประมาณ9 โมง ผมก็เลยขี่รถไปทางซอยบ้านน้องชมพู่ครับ ก็ลงมาบ้านพี่ขวานเล่นไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นครับ ผมมันสายเลาะครับ ผมมันสายเลาะ
ชอบขับรถเล่น
ชอบขับรถเล่นครับ
ครับ คือเขาเรียกไปเนี่ยเพราะอะไรฮะทำไมเขาถึงเรียกไปเพิ่มเติม
ก็เรียกไปเหมือนเดิมครับถามเหมือนเดิม ถามว่าวันแรกไปอยู่ไหน ผมก็บอกอยู่บ้าน ว่าผมมาผมก็ตอบผิดบ้างเลยแบบเนี้ย ก็ผมจะไปเล่นก็ <laughs> ชิวๆครับผม
ที่11วันที่12ตื่นเช้ามาก็นอนอยู่ที่บ้าน ที่13มาก็นอนอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม จนถึงวันที่14ก็นอนอยู่บ้าน
ในโทรศัพท์มือถือมีคลิปโป๊เยอะไหมพี่
ไม่มีครับ เคยไปตัดฟืนครับ
งานเนี่ยครับ
ปีกายนี่ครับ
จริง
ทุกอย่างพูดความจริงครับ
พูดจริงหมดนะพี่
ครับ
ครับเสื้อยืดธรรมดาเลยก็มีครับสีส้ม
มีกี่ตัวครับพี่
ตัวเดียวสองเลยครับ
ในมือถือพี่มีพวกคลิปลามกเลย
ไม่มีครับ ไปไหนไม่ได้ครับ
ตำรวจบอกว่าไง
ตำรวจก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ แค่เอาตรวจดีเอ็นเอก็มาส่ง ไม่ครับ
ยืนยันตัวเองทำไหม
ไม่ครับ ผมจะทำเพื่ออะไรครับ
แล้วก็พี่สาวแล้วก็น้อง
น้องคนนั้นแต่งตัวตามที่ว่าเลยนะ
ใช่ครับ ตามเสื้อผ้าที่น้องหายไปเลย
น้องดูร่าเริงอะไรปกติ
ก็ปกติครับ
เห็นน้องเล่นของเล่นอะไรอยู่
ไม่ตอนเข้าไปเห็นน้องกำลังกินข้าวอยู่
จนถึงเวลาไหนมาทราบว่าน้องหาย
ประมาณมีรถอยู่คันหนึ่งเข้าไปรถขายตู้ ดูเวลาประมาณ3 โมงกว่าๆช่วงนั้นก็เริ่มรู้ว่าตามหาเด็กแล้ว
มักเขียนนั่นนี่นะครับส่วนมากสิบ่ใส่แหวน
แล้วอย่างตอนนี้แบบเรามีซื้อมาไว้บ้างไหม
บ่ได้ครับ บ่คือที่สิใส่ครับแหวน
ที่บ้านเราพอจะมีแบบเสื้อพวกลายทหารลายอะไรแบบนี้ไหมครับ
ก็มีส่วนน้อยครับ มีตัวสองตัวอายเอาให้แล้วก็ตายไปแล้วอายครับ ยืนยันครับว่าบ่ได้เฮ็ดหลาน
ก็แค่ถามว่าไปที่เรือจุดเรือจุดเรือตอนนั้นจะละเอียดเอสเลย
นี่ทำไม
ละเอียดเอสเหรอ
พร้อมไหมถ้าเกิดตำรวจจะสอบหลังจากนี้ก็จะเรียกสอบบ่อยๆก็
ได้มีแต่ปัญหาเลยเท่า
คุณผู้ชมฮะนี่คือตัวละครสำคัญที่
ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อเขาก็เห็นอยู่แต่ว่านานๆผมใส่ทีนะผมไม่ต้องบอกอะไรแล้วไม่ต้องชี้แจงว่าไงก็เรื่องของเขาไม่สนใจ
กำลังตามหาอยู่แล้ว
แล้ววันที่12 13พ่อไปค้นหาเลยไหม
ไป
12นี่ค้นหาตั้งแต่กี่โมงครับ
ประมาณ2 ถึง 3 โมงแล้ว
พ่อผมย้อนกลับไปหน่อยวันที่บอกว่า ไปเตะ ไอ้เนี่ย
เตะบอล
เตะบอลกับหลานคนไหนครับ
กับ
กับพ่อน้องเลยเหรอ วันนี้ค้นหา
แยกกันครับ เดินห่างกันตามหา
เห็นบอกว่าตัวพี่เคยมีเกิดประวัติเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะมีต้นนะแบบไปลักขโมยเกี่ยวกับพวกชุดชั้นในเคยมี
นานมาแล้วครับนาน10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วเหรอ หลังจากนั้นทำอีกไหม
ครับ
ไม่ไปเกี่ยวหญ้า
ไปเกี่ยวหญ้า
ไปเกี่ยวหญ้าให้วัว
ตอนนั้นไปเกี่ยวหญ้าตั้งแต่ประมาณกี่โมงครับ
ตอนออกไปเกี่ยวหญ้าประมาณ 2 โมงแต่
ที่ทำไมมันยากจังมันเกินที่เราคิดไว้ค่ะ อย่างเราอยู่กันเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ดูกันง่ายๆค่ะ มันจะคิดได้อะไรที่ทำให้ตำรวจเขายุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอตำรวจระดับนี้
การสืบสวนของตำรวจแล้วขึ้นไปสู่ศาลกระบวนการชั้นศาลเนี่ย ต้องมีหลักประกอบอะไรบ้าง
โอ้โห อันนี้ก็ต้องมีพยานหลักฐานนะครับ พยานก็มาจากพยานนะครับที่นะครับว่ามีผู้กระทำความผิดนะครับ หลักฐานก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของความเชื่อมโยงที่เชื่อได้ว่าผู้กระทำความผิดเนี้ยเป็นผู้ลงมือกระทำความผิดนะครับ ก็จะประกอบด้วย พยานวัตถุนะครับ ผลการชันสูตรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพยานวัตถุที่อาจจะตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แสดงว่าที่เกิดเหตุนั้นก็มีส่วนสำคัญ
สำคัญมากครับ
ที่เกิดเหตุนะฮะหลักของทางนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชประกอบไหม
จะเอาไปประกอบด้วยครับ เนื่องจากว่าที่สำคัญเลยคือสาเหตุการตาย ตายมาจากการกระทำของบุคคลหรือว่าตายโดยธรรมชาติ
โอเค
ตายผิดธรรมชาติหรือตายตามธรรมชาติแค่นั้นเองนะครับอันนี้พอได้ผลพิสูจน์มาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปวิเคราะห์หาอีกว่า อันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจเลยนะครับ ว่าต้องไปวิเคราะห์หาว่าเอ๊ะการตายลักษณะเนี้ย เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ มีพยานหลักฐานยืนยันไหมว่าตายเองหรือมีคนทำให้ตายแล้วอำพรางศพ
โอเค
ถ้าเราจับแล้วเนี่ย ต้องฟ้องศาลได้ เราต้อง มีโอกาสที่ศาลจะลงโทษได้ เราไม่ได้คิดแค่ว่า พอมีหลักฐานแค่พอจับ ถ้ามีคิดว่าหลักฐานแค่พอจับกุมเนี่ยเราทำไปแล้ว แต่เราดูถึงการต่อสู้ในชั้นศาล เพราะว่าก็จะต้องมีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาอีกเต็มไปหมด
มองถึงโอกาสในการที่จะจับกุมตัวร้ายแบบนี้
ก็มีความหวังลึกๆอยู่ครับ ถึงบอกเราไม่ทิ้ง นะครับ ก็ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นะครับ ขอให้ท่าน นอนเครียดต่อไป นะครับ เพราะเรายังไม่เลิก